มาแงะแกะดูหัวแรง ANGLEBLUE เก้าศูนย์หนึ่ง กันดีกว่านะครับผมมันเป็นอะไรบ้างนะครับนี่หน้าตาแบบนี้เลยมีไฟอยู่ด้านหลังด้วยนะครับมีปุ่มกดเร่งไฟได้แล้วก็ด้ามจับถนัดมือมากเลยส่วนปลายเป็นแบบปลายตะปูนะครับเรามาดูสายกันดีกว่าครับว่ามันความยาวขนาดไหนอ่ะวัดเลยโอ้ยหนึ่งร้อยสี่สิบเซนติเมตรโอ้โหยาวพอดีเลยนะครับแกนกลางอยู่ที่ สามจุดหก มิลปลายแหลมอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดห้า มิลนะครับนี่เสียบปลั๊กก็มีไฟออกมาแบบนี้อ่ามาดูข้างในกันดีกว่านะครับว่ามันทำงานยังไงนะครับนี่ สวยงามไหมล่ะครับผมมาเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะครับผมเริ่มแรกเสียบปลั๊กไฟเนี่ยไฟก็จะวิ่งเข้าสายสีน้ำตาลนะครับผมผ่านหลอดไฟไฟติดจากนั้นก็วิ่งเข้าผ่านขดลวดขดลวดทำความร้อนแล้วก็วิ่งเข้าผ่านไดโอดนะครับผมครึ่งบนเท่านั้น <laughs> ก็เลยกลายเป็นสี่สิบวัตต์นะครับแต่ถ้ากดปุ่มเนี่ยไฟครึ่งล่างก็จะผ่านด้วยนะครับผ่านตัวสวิตช์เลยไฟก็เลยกลายเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบวัตต์โอ้ยหลักการมันทำงานอย่างนี้นี่เองเอาไปลองใช้ดูนะครับหัวและ ANGLEBLUE เก้าศูนย์หนึ่ง